หลายคักอีหลีจ้ะ อุ้ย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 หน่วยนี่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูดูเบิ่งดู <laughs> หน่วยหอยบักใหญ่หนึ่ง นี่ อันนี้บ่เน่า นี่จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ นี่ ที่ตรงนี้อีกจ้ะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีพาพี่น้องอยู่ในทะเล ลงทะเลคือเก่าจ้ะ นะคะ พอดีว่าตีจะพาพี่น้องมาเก็บสาหร่ายนะคะไปเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่เราเก็บไปรอบ อ่า ก่อนหน้านี้นะจ๊ะ รอบแรกเนาะจ้ะ เอาไปเฮ็ดลาซานญ่าเนาะ พอดีว่ามันแซ่บนะคะ แล้วก็รอบนี้เราก็จะเก็บเอาไปเฮ็ดอีกหลายๆเมนูเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังแบบอันนี้เลยค่ะ แต่เราจะมาเลือกเอาตัวที่มันอ่อนเนาะค่ะ ตัวที่มันอันนั้นอ่อนเราก็จะมาเลือกเก็บไปเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้แม่นหมดเลยค่ะ เราจะเลือกเอาเนาะจ้ะ หาเอาอันที่มันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ นี่จ้ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ มันจะอ่อนเนาะ อันข้างล่างเนี่ยค่ะ ข้างบนนะคะ มันจะแก่ แต่ว่า อ่า ตีก็จะ ไปตัดเอาอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เลือกเอาเลยจ้ะ เอาเด็ดเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ บ่ได้เอาอันนี้มากรรไกรมาตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ รอบนี้ที่จะเอาไปลองเฮ็ดหลายๆเมนูเลยค่ะ สาหร่าย สาหร่ายอิหยังค่ะ หาเอาอันที่มันอ่อนๆ ตรงนี้ เก็บไปรอบแรกติดใจซะแล้วค่ะ รอบนี้ก็เลยอยากมาเก็บอีก พี่น้องว่าไปตากแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดอ่าซุปอิหยังก็ค่ะ ซุปอิหยังเนาะเพิ่นว่า ที่จะไปลองเอาไปทอดเฮ็ดสาหร่ายทอดกรอบนำเนาะจ้ะ ลองหลายๆเมนูเนาะ เดี๋ยวไปลองเฮ็ดห่อหมกนะคะห่อหมกทะเล เอาเอาอันนี้นะคะลองไต่ฐานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราก็จะหาแบบเนื้อสัตว์ใส่เนื้อทะเลไอ้พวกกุ้งพวกหอยใส่เนาะจ้ะเป็นตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่ว่ามีประโยชน์พร้อมค่ะ สาหร่ายนี่เนาะ สารอาหารครบ มีประโยชน์เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ตรงนี้นะคะมีแต่หอยแมลงภู่เลยค่ะ หอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยจ้ะ ตรงที่เราเหยียบนี่ หอยแมลงภู่ทั้งนั้นค่ะ ดูเดี๋ยวติเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ เห็นนะ ตัว ตัวใหญ่ดีคักปุ่นนะที่เก็บไปนำเลยเนาะจ้ะเนาะ กระป๋องแดงเหมือนเดิมค่ะ เต็มกระป๋องก็ได้คาบหนึ่งพอดีจ้ะเดี๋ยวจะย่างพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหอยอ่าข้างแถวนี้น้ำจ้ะเพื่อมีเนาะหลายคักอีหลีจ้ะ อือฮึ นั่นเด้อจ้ะ คนจะทับถมกันเนาะค่ะ หอยแมงภู่เนาะ ทับถมทั้งหอยทั้งหิน ในพื้นนี่แม่นหมดจ้ะ หอยแมงภู่ ติดท้ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ปกติจะพาพี่น้องไปเก็บเอาแถวโขดหินค่ะ ตรงนี้มันอยู่ในทราย มันค่อนข้างจะมีทรายหลายค่ะ มันกินบ่แซ่บพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่ง เดินเลือกเอาจ้ะ ไปอีหลีแล้วค่ะ น้องลงทะเลเก็บหอยเอ่อ หอยยังล่ะ หอยข้างหอยแครงกันเนาะจ้ะพอดีว่าตีมาแต่เก็บหอยแมงภู่ก็เลยแวะมาทานนะมาจ้ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะพอดีมีฝนตกจักหน่อยค่ะ ไปเบิ่งว่ามันจะ เป็นจังใดมันตายหรือว่ามัน บ่ตายเนาะค่ะ บริเวณที่เข้ามาจ้ะ เปียกหอยก็หลายหลาย พ่อใหญ่บ่มานำจ้ะพ่อใหญ่อยู่ในรถกับเอามันดุดหน่อยจ้ะ นี่ดิพี่น้อง นี่ดิเป็นจังใดหน่อยนี่ ได้อยู่จ้ะ ทางนี้ก็มีหอยแมงภู่อยู่ค่ะแต่ว่าบ่บ่ใครเก็บเนาะค่ะ มันมีทรายเนาะ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยหนึ่งอยู่นี่ นี่จ้ะ โอ้นี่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  บ่ได้ใช้ถุงมือค่ะพอดีว่าถุงมือ อันใส่แล้วมันอันอยู่ในรถนั่นค่ะ ก็เลย บ่ได้เอามาใส่ นี่ โอ้ หาซอยกันนะพี่น้องตาดีหาซอยกันจ้ะ ฝรั่งก็สิว่าผู้ใดตัวน้อยๆมา เดินงับๆอยู่แถวนี้ติ สดๆจ้า หอยซุ่มนี่มันจะอ่า บ่มีเลือดเด้อค่ะ มันบ่มีเลือดคือหอยแครงบ้านเฮานะ อืม เปียกเต็มอยู่ค่ะ เฮ้ย นี่ อุ้ย ทดลองย่างหาเบิ่งค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่น้องมาใหม่จ้ะ พ่อใหญ่เลาให้เวลาตีสิบห้านาทีเพราะว่า ประมาณนะคะเพราะว่าเราสิไปเขาในเมืองจ้ะ อุ้ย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 หน่วยนี่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูดูเบิ่งดู <laughs> หน่วยหอยบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่จ้ะหน่วยหนึ่ง นี่ นี่ค่ะแม่นบ่ นี่หน่วยนี่บ่แม่นตาย หน้าร้อนค่อยม่วนจ้ะมันได้ อันนี้เนาะ มันได้เล่นน้ำ หน้าหนาวก็ เย็นนะจักหน่อยแต่มื้อนี้อากาศบ่ค่อยปานใดจ้ะ พอเดินอยู่พอเดินอยู่พี่น้อง นี่ ไม่ตาย อืม เปียกหลายหลาย มีแต่เปียก นี่จ้ะ อุ๊ย หน่วยนี้ดิ ได้บ่ อันนี้พี่น้องได้ปะ โอ้ยมีแต่หน่วยเน่าๆ นี่นี่พี่น้อง เน่าอีกแล้ว เดินชิวๆค่ะพี่น้อง เดินชิวๆชมบรรยากาศเก็บหอย ไปนำกันค่ะ เบิ่งเด้อ อันนี้พี่น้องว่ามันอีหยังนี่ ตีว่ามันหอยได้นี่ แม่นบ่ แม่นบ่บ่แม่น อันนี้เด้ บ่แม่นคือกันจ้ะ ถ้าแม่นมันก็ต้องลงเข้าไปลึกๆเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้มีแนวมาขวดเพิ่น เนี่ย เป็นหูหยังเนาะนี่ค่ะ หูไส้เดือนหรือหูหอยพี่น้อง เนี่ย สองหูอยู่นี่ จักหูหยังล่ะค่ะพี่หูหนึ่ง นี่ ตาย หอยเม่น หอยเม่นตาย จ้ะหอยแมลงภู่ เนาะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ ก็จะกลายเป็นไปล่ะจ้ะ เห็นตัวใหญ่ก็อดบ่ได้คือเก่า นี่หน่วยนี้ หน่วยนี้บ่เน่า นี่จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ นี่ ที่ตรงนี้อีกจ้ะ นี่ ได้มาแล้ว อาจารย์พี่น้อง นะคะคลิปนี้ตีกะ เอาซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะได้เข้ามาพอกินคลิปหนาเนาะค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปของตีนะจ้า คลิปนี้พามาเก็บซ้ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ